ครับผม เอาเปล่าเอาเปล่า
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred.
ไงก็
Don't need a bank, no, I'm funded.
บวกก็ต้อง บวกเลย
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
โอเคสวยโอ้โหตีสวยตี
Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
ตีสวย ตีตีสวย
It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
โอเค
It's time to break up so I can make a better me.
ไนท์ เซอร์ครับผมสวย มากทุกคน
Better believe in your mind, cause it's everything.
ตีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ ขี้แวนได้แน่นอน
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
มันรอดได้ยังไง มัน flicker ยัดเลยอ่ะ โอ้โห แผนฆ่าน้องตะวันของแท้ มันดึงน่ากลัวจัด
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
เฉย
When I feel like this,
โอ้ ไม่มีใครเติมเลยอ่ะ ไม่เหมือน pro player เลยอ่ะทุกคนเหมือนแบบผมเข้าไปซึบสับเดินว่ะรอดยากจริง ไม่เดินห้าเอาอะไรไหวอ่ะไอ้เชี่ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เรียบร้อยมีล้างเงินวันใจเย็นโอ้ไม่ตายด้วยอ่ะตายปะไม่ตาย
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left.
เดี๋ยวตายละ
It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack.
ดูดแล้ว เล่นหลังอยู่
And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while
แข่งไปแล้ว มีเกิดมีเกิดโอเคสวยสวยหมดหมดจบการนะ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 ไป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 ตะวันแบกตะวันแบกตะวันแบกเว้ยตะวันแบกเว้ยจบได้จบได้แทงคีปแทงคีปแทงคีปแทงป้อมป้อมแทงคีปไปเลยเพื่อนๆไปเลยเฟรมไคเซอร์แทงป้อมไปนะแทงป้อมไปนะพี่สเนแทงป้อมเลยน้องชายเฮ้ยไหวปะคีปด้านล่างเข้ามาว่ะโอเคทำดีทำดีทำดีสลับสลับสลับไปคุณสกายไปเลยจบได้คุณสกายไปเลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลยเลือดเป็นหลอดเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละพอแล้วพอแล้วเย่ตะวันแบกตะวันแบกตะวันแบกเว้ยทุกคนแบกทุกคนแบกผมเย่
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยหลังหูสแกง กดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ดึกๆมันเบลอจริงครับผมเอาเปล่าเอาเปล่า แม่ยกอะบวกก็ต้องบวกเลย โอเคสวยโอ้โหตีสวยตี ตีสวยตีตีสวย โอเค ไนซ์เซอร์ครับผมสวยมากทุกคน ตีได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวสู้แวนได้แน่นอนจังหวะนี้ มันรอดได้ยังไง มัน flicker ยัดเลยอ่ะโอ้โหแผนฆ่าน้องตะวันของแท้มันดึงน่ากลัวจัด เฉย โอ้ไม่มีใครเติมเลยอ่ะ ไม่เหมือน pro player เลยอ่ะทุกคนไม่เหมือนแบบผมเข้าไปซึบสับ โดนว่ะรอดยากจริงแม่งเดินห้าเอาอะไรไหวอ่ะ ไอ้เชี่ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่เหมือนกับที่แบบไอ้เชี่ย ไม่เหมือนแบบที่ไปดูในแข่งเลยวะไอ้เชี่ยกูโดดแล้วมีเพื่อนแบบมีคนแบบคนละหมัดคนละหมัดอะไรเงี้ยยังไม่เหมือนเลยอ่ะ เรียบร้อยไม่มีล้างระวังใจเย็น โอ้ไม่ตายด้วยอ่ะตายปะ ไม่ตาย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยหมดใจแล้วหมดใจแล้วจังหวะนี้หมดใจแล้ว ถ้าตามได้หมด ต้องมีคนไม่ตามอีกเหรอต้องตามแล้วนะจังหวะนี้ต้องพีชีพเพื่อชาตินะผม อย่าลืมนะไปส่องเดี๋ยวหาว่าโมอีกได้เลยผมรับเรื่อง นายซะ โอ้ยโดนล่อแล้วเบาไฮแลกได้แลกได้แลกได้ เอาฟ้าออกไปอีกแล้วไอ้เวนเฮ้ยอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกนะ มันดูดแล้วอ่ะ แม่ yes มันไม่ถึงด้วยไอ้เชี่ยชีวิต คนมันจะสวยช่วยไม่ได้นะจริงเอาเชี่ยเพื่อนโดนปีดิก โหไอ้เฮียดูแม่งดิ ไอ้เฮียแพ้เลยอ่ะเนี่ยโอ้ย กูก็เสือกใส่หมดไปแล้วด้วยนะ ไม่แพ้เลย โดน โอ้ย สี่สามสองหนึ่งศูนย์ จะสวยอะไรปานนั้นวะ ไม่มีใจแล้วไม่มีใจแล้วปกติคนเล่นแรงเหรอครับ เล่นแรงเหรอใช่ผมเล่นแรงครับ แต่ว่าต้องเล่นแข่งเหรอ <coughs> เงินก็สู้มันไม่ได้นะทุกคนถ้าเงินสู้ได้มันได้เถียง เล่นรับเลยถ้าเกมนี้แพ้ผมก็เล่นหมดธรรมดานะกูไม่ไหวละคือดูจากทรงแล้วคือรู้แล้วเกมนี้ยังไงไม่ชนะผม แรงแรงเอาแรงครับผมแรงใช่ผมเล่นแรงนะ เฮ้ยกูท้อแท้ว่ะ แสบ เล่นแล้วอย่างงอมเลยชีวิต ไอ้ชิกูโดน รีเฟกไม่วัยรุ่นเลยกู เฮ้ยสวยสวยสวย เออสวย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  ดีมาก ขอบคุณเพื่อนที่แบกครับขอบคุณเพื่อนที่แบกครับผมผมเล่นกากมากเลยครับตอนนี้ เข้าใจว่ามันหมดมันหมดแบบว่าปกติถ้าคนชนะมัน mentality มันจะแบบเฮ้ยเชี่ยมันจะชนะเว้ย จะชนะมันจะชนะ แต่ถ้าคนที่มันแบบ แพ้แล้วมันแบบว่าโดนต้นเกมบ่อยๆมันจะงอมทุกคนมันจะเกิดเกิดมาที่ mentality แบบว่า ไม่อยากชนะเกมนี้ยังไงก็แพ้เล่นยังไงก็แพ้อะไรเงี้ยมันจะเกิด ในสมองเราทุกคนซึ่งมันเกิดภาวะมีทุกคนในหัวผมแล้วตอนเนี้ย เล่นยังไงไม่ชนะจริง เงินกูสู้แม่งไม่ได้นาคอสเงินห่างเป็นหมื่นเลยแม่เย็ด นำฟ้าไปอีกแล้วมันได้ฟ้าอีกแล้วในเลยอย่างงี้ ระวังแก๊กนะมีแก๊กมาอย่างเงี้ยเราไม่มีไม่เราไม่มีตัวไหนไปไปไปซัดมันเลยอ่ะ เข้าใจปะถ้ามันมีตัวไหนแบบไปซัดมันได้ไปไปทำให้มันแบบต้องถอยได้เงี้ยมันเหมือนเดินมากินพื้นที่ฟรีเข้าใจปะทุกคน ผมสิ่งที่ผมกำลังจะกำลังจะอธิบายนะ มันยืนกินพื้นที่มันได้สบายเลยอ่ะมันเล่นสบายมากเลยนะไอ้แก๊กดูดิ เขี่ยจะเดินตรงไหนแม่งก็เดินมาเลยไอ้เวนเดินสบายเหลือเกินนะมึง เวนควย เปิดตาละ มันดูดแล้ว เล่นหลังอยู่ แข่งไปแล้วมีเกิดมีเกิดโอเคสวยสวยหมดหมดจบการนะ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  ไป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 ตะวันแบกตะวันแบกตะวันแบกเว้ยตะวันแบกเว้ย จบได้จบได้แทงคีฟแทงคีฟแทงคีฟแทงป้อมป้อมแทงคีฟ ไปเลยเพื่อนๆไปเลยเฟรมไคเซอร์แทงป้อมไปนะแทงป้อมไปนะคิสเนแทงป้อมเลยน้องชายเอ้ยไหวปะ คีฟด้านล่างก็เข้ามาวะ โอเคทำดีทำดีทำดีสลับสลับสลับไป คุณสกายไปเลย จบได้คุณสกายไปเลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลยเลือดเป็นหลอดเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละพอแล้วพอแล้ว เย่ตะวันแบกตะวันแบกตะวันแบกเว้ยทุกคนแบกทุกคนแบกผม เย่ ไม่ได้กดแข่งนะกดแข่งไม่ทันได้ไงไม่รู้ เย่กูไม่แพ้แล้ว ใจไม่มาเลยอ่ะไอ้แค่คือแม่งผมไม่มีความไม่มีภาพเลยนะทุกคนไม่มีภาพในหัวเลยอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบ แพ้รัวๆแล้วมันจะเกิดอาการนี้แต่ผมไม่ได้แพ้รัวๆเลยผมแพ้ไปเกมเดียวผมก็งอมมาแล้วไอ้เชี่ยแม่เย็ด เย่ชนะแล้ว ใช่ผมชนะแล้ว ที่ห้าเลยช่างแม่มันไม่สนใจหรอก <laughs> โดนเจ้าแว่นที่รักหนูไปสินี่ลูดเปิดเข้าไป คุณสกายเปิดให้นะเปิดให้ผมก็ใส่แล้วผมเอาตัวหลังถ้ากดแข่งไม่ทันเสียดายนะ ถ้ากดแข่งทันน่าจะน่าจะ เย้ตะวัน เอ็ม วี พี ว่ะเจอกันช่องรองครับผมเจอกันช่องรองนะ แค่งอมจริงโคตรงอมเลยอะ แล้วเข้าใจไหมคือผมเล่นตัวเนี้ยมัน ผมเล่นอย่าลืมสองนะโอเครับเรื่อง